ไม่อยากให้เวลาหมดเร็วเลยอ่ะนะ ข้อสิบสี่ผ่านไปคิดเองนะคะข้อสิบสี่นะคะใช้สูตรมูลค่าปัจจุบันแบบไม่มีเงินงวดนักศึกษาจดเอาไว้นะคะเรื่องนี้ค่อนข้างง่ายอยู่หน้าหนึ่งร้อยสามสิบแปดเขียนเอาไว้ในหนังสือ ข้อสิบสี่ให้ดูสูตรในหน้าหนึ่งร้อยสามสิบแปด ข้อสิบห้าก็เช่นเดียวกัน สิบสี่กับสิบห้านะคะดูสูตรในหน้าหนึ่งร้อยสามสิบแปดสูตรก็คือ P พี เอ็ม ที หาร I นะคะข้อนี้ใช้สูตร พี เอ็ม ที หารหารด้วย I นะคะไปอ่านมันไม่ยากนะคะ พี วี เท่ากับ พี เอ็ม ที หารด้วย I อ่ะข้อถัดมา ข้อสิบเก้า อ่านโจทย์ในข้อสิบเก้าในมาร์ค ถามหาอะไร ถามหาอะไรกี่งวดถามหาอะไร เออถามหา N อ่ะนะคะ compute N นะนักศึกษาไม่จำเป็นต้องแทนสูตรตามที่อาจารย์ได้โซมาเนาะใช้อะไรได้เลย คือคิดเลขเนาะอ่ะมีอะไรบ้างที่ต้องใส่หนึ่ง N I Y P V P M T และ F V ใส่อะไรบ้าง I ใส่เท่าไหร่ สิบสองผิดเพราะผ่อนทุกสิ้นเดือนต้อง หารอะไรหารสิบสองต่อยใส่อะไรใส่หนึ่ง ใส่อะไรได้อีก อ่า พี เอ็ม ที พี เอ็ม ที ใส่เท่าไหร่ ห้าพัน เจ็ดหมื่น พี วี หรือ เอฟ วี พี วี แต่ต้องใส่เครื่องหมายอะไรด้วย ในกรณีที่ใส่ทั้ง พี วี และ พี เอ็ม ที นะคะต้องมีค่าหนึ่งเป็นลบนะคะจะให้ พี วี เป็นลบนะคะ หมายความว่าไงคือวันแรกเราจ่ายเงินวันนี้ไป เจ็ดหมื่น แล้วที่เหลือเนี่ยนะคะเราค่อยผ่อนในอนาคตนะคะเดือนละ ห้าพัน เอฟ วี ใส่ ศูนย์ Compute อะไร N ไหนลองกดเครื่องคิดเลขหน่อย จะเช็คคำตอบหน่อยเผื่อบางทีพลาดคำตอบได้เท่าไหร่ เท่าไหร่ สิบเท่าไหร่คะ สิบเท่าไหร่นะคะ ก็ต้องตอบสิบเท่าไหร่อ่ะ ปัดขึ้นสิ นักศึกษาลองเปลี่ยน พี เอ็ม ที เป็นลบแล้วใส่ พี วี เป็นบวกสิ ดูซิว่าค่าเท่ากันไหม อาจารย์ทำคีย์มาได้สิบเก้าอ่ะ เท่ากันไหม เปลี่ยน พี วี เป็นบวก เจ็ดหมื่น พี เอ็ม ที เป็นลบ ห้าพัน เท่ากันนะคะ ดังนั้นตอบเท่าไหร่คะ อ่า สิบห้านะคะ สิบห้าให้ปัดขึ้นนะคะ เป็นสิบหก โอเคนะผ่าน